ดีบูเน่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดผง เพื่อกระดูกและข้อเข่า ที่อุดมไปด้วยส่วนประกอบและสารอาหารอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม สามารถบรรเทาอาการข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดี นอกจากนั้นยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษ ซึ่งมีคุณสมบัติในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมถึงกระดูกและอวัยวะต่างๆ ของร่างกาย ดีบูเน่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดผง เหมาะสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรค โรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคกระดูกพรุน หมอนรองกระดูกเคลื่อน นิ้วล็อก ปวดข้อ เพิ่มความสมดุลของมวลกระดูก ดีบูเน่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดผงเพื่อกระดูกและข้อเข่า